และนี่ก็คือ Cursed Ballerina Cappuccina เป็นการกลับมาสุดน่ากลัวและโหดที่สุดมันได้ออกอาละวาดไล่จับผู้คนกินเป็นอาหาร แล้วพี่เจฟลีจะถูกมันจับกินหรือไม่ ก่อนรับชมคลิปขอกำลังใจให้กับพี่เจฟลีคนละ1ไลค์และ1ติดตาม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ลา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  วันนี้ฉันจะเข้าไปในเมือง เข้าไปซื้อของมาเข้าร้านซะหน่อย ร้านของฉันกำลังขายดีเลย
เฮ้พวกเราดูนี่สิตัวอะไรก็ไม่รู้มันมานอนตายอยู่ที่นี่ตัวของมันโคตรใหญ่ไปเลยอ่ะฉันไม่เคยมันมาก่อนมันคือตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นเบรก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 มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะตัวของมันเหมือนกับคาปูชิโน่เลยแต่ว่ามันไม่มีชีวิตแล้วมันมานอนกลางถนนเฮ้ยพวกเราแจ้งตำรวจหน่อยสิว่ามาดูหน่อยมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนกับคนแต่ว่าหัวของมันเป็นกาแฟคาปูชิโน่นะ
ballerina cappuccina เฮ้ยใครเป็นคนฆ่าฉันวันนี้ วันนี้ฉันได้กลับมาอีกครั้งแล้วฉันมาล้างแค้น <laughs> ใครเป็นคนฆ่าฉัน ฉันจะจับมันกินให้หมดเลย แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ดูมันว่าฉันได้กินมันอยู่แถวนี้นี่นะมนุษย์อยู่ไหนนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะพวกเรา มันคือใครอีกวะเนี่ยมันมาอีกแล้วพวกเราทำไมมันเหมือนกับไอตัวที่นอนอยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าหน้าตาของมันทำไมดูน่ากลัวขนาดนี้เอ๊ะดูเหมือนว่าน่าจะเป็นอีกตัวแน่เลยพวกเราหลบไปหลบไปฉันจะจัดการมันเอง
เอ๊ะเหมือนว่าฉันจะได้กินอยู่แถวนี้ <laughs> กินมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> จริงด้วยตรงนี้มีมนุษย์นี่นะ ว้าวฉันกำลังหิวพอดีเลยฉันขอมาล้างแค้นให้กับฉันเองไอ้พวกมนุษย์มาเป็นอาหารของฉันซะเถอะฉันหิวฉันขอกินพวกแกหน่อยละกันนะ
พวกเรามันมาแล้วหนีไปแล้ว
<laughs> ฉันกลับมาล้างแค้นแล้วใครมันฆ่าฉันวะเนี่ยจงมาเป็นอาหารของฉันซะไอ้พวกมนุษย์พวกนี้ใช่ไหมที่ทำฉัน
ไม่พวกเรายิงมายิงมาหนีไปเร็วใครไม่มีปืนหนีไป
<laughs> นี่แน่ เอาคาปูชิโน่ร้อยไปกิน
นี่แน่ยิงยิงเดี๋ยวทำไมยิงไม่เข้ามาเนี่ยเฮ้ยไม่มันปล่อยคาปูชิโน่ออกมาแล้วมา
เฮ้ยนี่แน่ยิงไม่หยุดเลยเว้ยงั้นขอกินพวกแกเลยละกัน คาปูชิโน่ฮ่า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  แฮ่แฮ่แฮ่ฉันอิ่มแล้วฉันไปตามล่ามนุษย์ต่อดีกว่าเนื้อของมนุษย์ฉันแสนอร่อยขนาดนี้ลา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 ไปตามล่าหามนุษย์กินดีกว่า
วันนี้ทำไมลูกค้าสั่งแตงโมพี่เจฟดีเยอะจังเลยโอ้โหช่วงนี้แตงโมก็ไม่ค่อยจะมีเลยต้องรีบเอาแตงโมไปส่งกับลูกค้า รอก่อนนะครับลูกค้าพี่เจฟลีกำลังเอาแตงโมไปส่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวด้านหน้าพี่เจฟลีคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวรถเพียบเลยนะครับเบรก เดี๋ยวมีไฟไหม้รถด้วยนะครับตอนนี้เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยไฟกำลังไหม้รถเดี๋ยวไม่ใช่แค่ไฟไหม้แต่ว่ามีผู้คนมานอนตรงนี้เพียบเลยเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะเฮ้ยเพียบเลยนะครับทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เดี๋ยว นี่คือใครเอ่ยตัวใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะมันคือเจ้า ballerina cappuccina นี่นาโอ้โหเดี๋ยวแสดงว่ามันมาจับผู้คนกินแน่เลยโอ้ยไม่มีใครรอดเลยนะครับทุกคนเฮ้ยมาได้ไงเอ่ยแล้วพี่เจฟนี่ต้องทำไงต่อจะต้องหนีออกที่นี่แล้วกันนะครับทุกคนไม่อยู่แล้วเดี๋ยวมีปืนด้วยนะครับโอเคขอเก็บปืนแล้วกันนะครับโอเคครับงั้นพี่เจฟลีขอหนีออกจากที่นี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับไปส่งมาแล้วแตงโมไปกัน แจ้งข่าวด่วนให้กับประชาชนรับทราบตอนนี้มีปีศาจสุดแปลกได้มาบุกเมืองของพวกเราขอให้ประชาชนอยู่ในบ้านห้ามออกมาเด็ดขาดไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายแจ้งข่าวให้กับประชาชนรับทราบ
ลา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  เอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้มีมนุษย์เพียบเลยว้าวฉันจะได้กินมนุษย์อีกแล้วเฮ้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 ไอ้เจ้ามนุษย์จงมาเป็นอาหารของฉันซะเถอะฉันหิวฉันขอกินพวกแกเลยละกัน
เฮ้ยพวกเรามันมาแล้วพวกเรามาแล้วเจอมาแล้วมาอยู่นี่มันคือปีศาจคาปูชิโน่นี่นะพวกเราเตรียมพร้อมที่จะจัดการมันได้เลย มันมาแล้วยิงมันได้
เฮ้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 ขอกินพวกแกหน่อยละกันนะไอ้พวกมนุษย์ฉันกลับมาแล้วพวกแกจะต้องมาเป็นอาหารของฉันนี่แน่
หน้าตาของมันน่ากลัวมากๆเลยดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นร่างปีศาจที่น่ากลัว
เฮ้นี่แน่ ฉันกลับมาล้างแค้นพวกแกฆ่าฉันวันนี้ฉันก็จะกลับมาล้างแค้นนี่แน่
มา
ลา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 ขอกินพวกแกเลยละกันไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่เฮ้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 
จะต้องหนีไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยเข้าป่าอีกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพี่เจฟลีออกมาตรงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเบคอนเอ๊ะใครเอ่ย เดี๋ยว มันคือสิงโตจากอิตาเลียนเบลอดนี่นะ ทำไมมันนอนตายอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีผู้คนนะครับไม่รอดเหมือนกันโอ้ยดูเหมือนว่าพวกมันน่าจะต่อสู้กันแน่เลยนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแต่ก็ยังมีโดรนอยู่นะครับกำลังใช้งานเลยงั้นพี่เจฟลีบินหาทางออกหน่อยแล้วกันนะครับว่าพี่เจฟลีจะต้องหนีไปทางไหนเอ่ยตรงนี้คืออะไรเอ่ยเอ๊ะนี่เป็นรางรถไฟนี่นา ตรงนี้เป็นรางรถไฟนะครับทุกคนแล้วก็มีเมืองอยู่ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว อะไรอยู่ตรงนี้เอ่ย เดี๋ยวนะใครวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันคือเจ้า ballerina cappuccina นี่นาเมื่อกี้พี่เจฟลีเจอมันนอนตายอยู่นะครับแต่ว่าทำไมมันมีอีกรอบนึง เดี๋ยวนะมันไม่ใช่ร่างเดิมนี่นะ มันคือเจ้า Cursed Ballerina Cappuccina โอ้ยหน้าตาของมันก็น่ากลัวไปเลย
เดี๋ยวฉันได้กินของมันอยู่แถวนี้อยู่ไหนวะเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวมันไปครับทุกคนมันไปแล้วไม่นะ เดี๋ยว มันไปฝั่งนู้นครับทุกคนเมื่อกี้เหมือนพี่เจฟลีเห็นมันวิ่งไปฝั่งนู้นแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่เจฟลีขอดูแล้วกันนะครับว่า มาพวกทหารมีใครรอดบ้างไหมเอ่ย ขับขึ้นไป โอ้เดี๋ยวรถพี่เจฟลีเหมือนจะขึ้นไปแล้วครับทุกคน เดี๋ยวชนต้นไม้อย่าชนต้นไม้โอเคขึ้นทางเฉียงๆหน่อยละกันฮึบโอเคขึ้นมาแล้วครับทุกคนมันอยู่ไหมเอ่ย มันไม่อยู่นะครับเดี๋ยวใครวะเนี่ยเบรกเจอแล้วครับทุกคนไม่ใช่บาเลริน่า
ฉันได้กิน
เอ้ยใครวะเนี่ยเอ้ยเพียบเลยเดี๋ยว มันคือเจ้าหมูระเบิด
หัวหน้าครับผมเจอมันอีกแล้วอยู่ตอนนี้
เจ๋งโอ้ย มีเจ้าหมูระเบิดด้วยนะครับดูเหมือนว่าน่าจะเป็นมากินซากศพพวกทหารแน่เลยเอ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนพี่เจฟลีเจอเจ้า horror tung tung ครับทุกคน เหมือนมันกระโดดไปฝั่งนี้เลยนะครับใช่ไหมเอ่ย เมื่อกี้ จริงจริงจริงด้วย
ไม่นะฉันติด ขาฉันติด
โอ้ยสมน้ำหน้าขามาติดต้นไม้อยากจะกระโดดมางั้นเอาปืนไปกินยิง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 เรียบร้อยโอ้ยอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นลูกน้องของเจ้า ballerina cappuccina ครับทุกคนโอ้ยพวกมันมากินซากศพแน่เลยมีใครรอดบ้างไหมเอ่ย เอ๊ะไม่มีใครรอดเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมันคือที่ไหนวะเนี่ยมีตึกที่สูงมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนพี่จะเรียนมันไปฝั่งนี้งั้นพี่เจฟลีขอหนีไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเจอมันโอเคครับทุกคนเราหนีออกจากเมืองแห่งนี้กันต่อไปกัน
ลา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 เอ๊ะ ตรงนี้มีผู้คนอีกแล้วนี่นะ ว้าวฉันเจอผู้คนอีกแล้วฉันยังไม่อิ่มเลยฉันขอกินพวกแกหน่อยละกันพวกมนุษย์ฉันกลับมาแล้วลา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 
เฮ้พวกเรามาดูนี่เร็วมาดูนี่เร็วตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะดูสิหัวของมันเป็นแก้วกาแฟด้วยแต่ว่าทำไมหน้าตาของมันเป็นแบบนั้นล่ะเนี่ยเอ๊ะมันไม่ใช่คนนี่นาแต่ว่าร่างกายของมันเป็นคนหัวเป็นกาแฟมันตัวบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โห โคตรดูตลกไปเลยขอไปฝั่งนี้ละกันนะครับทุกคนโอเคครับหวังว่าจะไปทางออกจากเมืองแห่งนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเจออีกแล้วโอ้น่าจะไม่ใช่ทางออกแน่เลย มานอนตายตรงนี้เพียบเลยนะครับ เดี๋ยวนี่มันคือชิ้นส่วนของมนุษย์นี่นาโอ้ยแล้วก็มีพวกปีศาจอิตาเลียนเป็นหลอดด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่รอดเหมือนกันนี่นาเอ๊ะอย่าบอกนะว่าพวกมันสู้กับพวกทหารไม่มีใครรอดเลยโอ้ย แต่ว่าก็ยังมีโดรนอยู่นะครับที่กำลังใช้งานเลย โอเคครับเดี๋ยวพี่เจฟลีขอบินดูทางออกหน่อยแล้วกันนะครับว่าต้องไปทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ยขอไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับทุกคน ลงไปได้ไหม พี่เจฟลีก็จะบินลงมาตรงนี้นะครับเอ๊ะเดี๋ยว เหมือนจะเจออีกแล้วโอ้ใช่ไหมเอ่ย เฮ้จริงนะครับทุกคน
เอ๊ะใครมายิงฉันวะเนี่ย
เอ้ยมันมาแล้วครับเจ้า ballerina cappuccina ร่างปีศาจ
เฮ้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 ไอ้พวกมนุษย์ฉันขอกินพวกแกหน่อยละกัน
เอ้ยพวกเราดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่คนแล้วดูสิหน้าของมันเป็นแบบนั้นมันคือปีศาจพวกเราช่วยกันยิงแล้ว
ballerina cappuccina ขอจะพวกแกกินหน่อยละกันนี่แหละไม่ เอากาแฟร้อนๆไปกินเฮ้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 เอากาแฟจากฉันไปกินได้เลย
ไม่ฉันไม่อยากกินกาแฟฉันไม่ชอบกินกาแฟ
เฮ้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 กาแฟร้อนๆมาเสิร์ฟแล้วนี่แน่
โอ้เจ๊ โอ้ย มันกำลังไล่จับคนครับทุกคนนี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ยิงมันไม่เข้านะครับทุกคนนี่นะ ยิงเอ้ย ยิงไม่เข้าเลยนะครับมันก็โดดไปเลย
เอ๊ะ ใครมันยิงฉันวะเนี่ยเฮ้ยมันยิงมาจากฝั่งนั้นแสดงว่าจะต้องมีผู้คนอยู่ตรงนั้นแน่เลยเฮ้ แกไม่รอดแน่เจ้ามนุษย์ฉันจะไปดักรอด้านหน้าของแกแล้วฉันก็จะจับแกกินลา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 
เดี๋ยวนะมันไม่เป็นอะไรเลยนะครับทุกคนมันโคตรโหดเลยนะครับโอ้เดี๋ยวพี่เจฟลีไม่อยู่แล้วครับงั้นจะต้องหนีไปฝั่งนี้ครับทุกคนโอเคครับรีบหนีกันนะครับทุกคนไปทางไหนเอ่ยทางไหนเอ่ยเอ๊ะไปได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวมันเหมือนกับทางเอ้ยชนโอ้ยมันเหมือนกับทางตันเลยนะครับงั้นพี่เจฟลีขอขับลงฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนใช้ทางลัดไหมเนี่ยเดี๋ยวชนโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ้ยชนโอเคยังไปได้อยู่ครับทุกคน เดี๋ยวไปทางไหนเอ่ยมีสองฝั่งครับไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนโอเค
บาราเลน่า
เดี๋ยวมันมาแล้ว
ฮ่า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 ฉันเจอแกแล้วจะหนีไปไหนแกใช่ไหมยิงใส่ฉันแกจะต้องตายลงรถมาเดี๋ยวนี้ฉันจะกินแก
โอ้ยมันตามพี่เจฟลีมาแล้วเจ้าโคนไปเลยนะครับโปชิน่าไปแล้วโอ้โหรถขับไม่ไปเลยนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้แกจะต้องตายมาดิมาดิ ฉันจะกินแก
โอ้ยโอ้พี่เจฟลีโดนวิ่งไล่เหมือนกับคุณยายสปีดเลย
เฮ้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 จะต้องตายมานี่มานี่จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนฉันวิ่งทันฉัน
โอ้ยมันวิ่งโคตรเลยนะเดี๋ยวชนโอ้ยชน
เฮ้เฮ้เฮ้เป็นไงล่ะแกจะต้องมาเป็นอาหารของฉัน
มา ช่วยด้วยมันจะกัดพี่เจฟลี
เฮ้เฮ้เฮ้
ยิงอยู่ไหนไม่ได้ยิงโอ้ยไม่รถพี่เจฟลีระเบิดเอ้ยไม่มันอยู่ไหนช่วยด้วยเนี่ยยิง
ไม่นะ ไม่
เรียบร้อยเย้ โอ้ย มันโคตรวิ่งเร็วเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวมัน รอดไหมเอ่ยไม่รอดแล้วครับทุกคนนี่คือร่าง ballerina cappuccina ร่างปีศาจนะครับหรือว่าเป็น Cursed Ballerina Cappuccina นั่นเองนะครับเฮ้ยโคตรน่ากลัวไปเลยโอเคแต่ว่ารถพี่เจฟลีระเบิดแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย